สวัสดีผู้บริหารและเพื่อนพนักงานชาว CPF ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะมาทำในพิธีเปิดโครงการ Sustainability in Action ยั่งยืนได้ด้วยมือของเรานะครับ โดยวันนี้ทุกท่านก็ทราบดีนะครับว่าโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งนะครับ และการเปลี่ยนแปลงนั้นก็รวดเร็วกว่าที่เราเคยเกิดขึ้นมาในอดีตนะครับ เราเองในฐานะที่เป็นฟู้ดนะครับ เราก็ต้อง คอยดูแลเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรมนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ความยั่งยืนนะครับทางด้านอาหารเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือการทำธุรกิจ agriculture ของเรานะครับ ที่สอดคล้องไปกับการเปลี่ยนแปลงในด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับธรรมชาติต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยอาจจะเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ความสอดความเชื่อมโยงระหว่างธุรกิจกับธรรมชาติเนี่ยมีความเชื่อมโยงอย่างสูงมากนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราเองก็ต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะครับในการทำความเชื่อมโยงร่วมกันระหว่างธุรกิจกับธรรมชาติของเรานะครับ เรามีโครงการต่างๆมากมาย จนเราได้รับรางวัลนะครับในหลากหลายรางวัลระดับโลก สี่ห้า รางวัลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดี เจ เอส ไอ ต่างๆ แต่วันนี้นะครับเราก็จะอาจจะลงลึกมากขึ้นจากในอดีตที่ผ่านมานะครับ ที่เราทำตามมาตรฐานของสหประชาชาติ ไม่ว่าจะเรื่องเรื่องดาวโจนส์ต่างๆนะครับ เราทำ action สิบสี่ อันจาก สิบเจ็ด Initiative นะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะเป็นวันที่เราอยากจะลงลึกลงไปอีกถึงระดับบุคคลเลยนะครับ ว่าให้ทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วม in action นะครับ เราเรียกว่า decade in action ของการทำ sustainability ในระดับบุคคลนะครับ ทีมงานเนี่ยก็ได้มีการคิดโครงการต่างๆขึ้นมาที่น่าสนใจ สอง โครงการนะครับ ที่จะมาเชิญชวนเพื่อนๆนะครับชาว CPF ทุกท่านเนี่ย ร่วมกันนะครับ โดยโครงการที่หนึ่งก็เป็นโครงการที่เราเรียกเป็น pilot project สักสองโครงการนะครับ โครงการที่หนึ่งเนี่ยก็คือการปลูกต้นไม้นะครับ ทางทีม ซี เอส อาร์ ของเราเนี่ยครับก็จะเชิญชวนเพื่อนๆชาว CPF ทุกท่านนะครับนำต้นไม้ไปปลูกที่บ้านนะครับ เราก็มีต้นไม้ที่จะมอบให้ท่านท่านนะครับประมาณสัก สองหมื่น ต้น นะครับและให้ท่านไปปลูกนะครับ ต้นไม้พวกนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นต้นไม้ที่เราได้คัดสรรมาแล้วอย่างดีนะครับในการที่มีส่วนช่วยไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมในบางมุมใดมุมหนึ่ง เช่นลักษณะใบของต้นไม้ต่างๆที่เราเลือกเนี่ยก็สามารถเก็บฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยท่านเอาไปปลูกที่บ้านก็ช่วยลดฝุ่นเข้ามาที่บ้านท่าน เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ท่านอาจจะได้ไปจำนวนหนึ่งแล้วท่านก็ไปขยายเพิ่มเติมอีก โครงการที่สองซึ่งเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นอีกโครงการหนึ่งก็คือการถ่ายรูปนะครับว่าเนี่ยท่านทานอาหารหมดไม่เกิด food waste นะครับจากการทานอาหารนะครับ แน่นอนบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะแนะนำว่าต้องทานให้หมดนะ วันนี้เราอยากจะกลับมากระตุ้น concept นะครับว่า food waste เนี่ยจากการทานอาหารเนี่ยนะครับจากบทความทั่วโลกที่เราได้ทำการศึกษาเนี่ยพบว่าประมาณหนึ่งในสามของอาหารทั้งหมดเนี่ย waste จากการรับประทานคือทานไม่หมดนะครับวันนี้เราอยากจะกระตุ้นโครงการนะครับเรากระตุ้นจากภายในของบริษัทเราก่อนในฐานะที่เราเป็นผู้นำทางด้านอาหารนะครับให้ทุกท่าน ทานทานอาหารเสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับลงใน system ของเรานะครับเพื่อดูว่าท่านทุกครั้งเนี่ยท่านทานหมด เราอยากกระตุ้นเชิญชวนนะครับบุคลากรต่างๆมาช่วยกันถ่ายรูปอาหารที่ทานหมดเกลี้ยงจานนะครับอย่างน้อยเริ่มต้นจากโครงการภายในของเราเองเป็นเม็ดเป็นเม็ดพลังนะครับและกระจายสู่สังคม ถ้าโครงการนี้สำเร็จนะครับเราก็จะขยายผลโครงการนี้ไปข้างนอกฉะนั้นในจุดเริ่มต้นนะครับเราก็อยากเชิญชวนให้มีการถ่าย จานกับข้าวนะครับที่ทานเสร็จแล้วเนี่ยครับอย่างน้อยประมาณ หมื่น จานภายในองค์กรของเรานะครับ ที่จะสำเร็จแน่นอนเราก็จะเชิญชวนบริษัทอื่นๆ คนในสังคม คนในประเทศไทยได้ร่วมกันนะครับลด food waste ซึ่งมีมูลค่าถึง หนึ่งในสาม ของการบริโภคทั้งประเทศนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมโครงการนี้นะครับและหวังว่าพวกเราจะเป็นเมล็ดพลังในการส่งต่อโครงการดีๆนะครับจากภายในไปสู่ภายนอก ช่วยกันทำเรื่อง Sustainability in action ให้เกิดขึ้นให้ได้ ขอบคุณมากครับ